มาค่ะเพื่อนๆ เรามาขับรถเล่นกินลมชม <laughs> วิวกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ในเมืองเยตบอยค่ะหมู่เจ้าค่ะ บ้านเมืองเยตบอย บ้านเมืองเพิ่นนี่แอนไม่ค่อยจะชินสักเท่าไหร่ในเมืองนะคะ คนก็มากมายนะคะ แอนน่ะเคยอยู่แต่บ้านนอกค่ะหมู่เจ้าค่ะ ทางม้าลายเราก็จะจอดรถให้คนข้ามอย่างนี้นะคะ แล้วเฮาค่อยไปต่อค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะขับปื๊ดๆ ไปเลยนะคะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศสวยสวยเด้อหมู่เจ้า บรรยากาศงามคักอีหลีอีหลอเลย คิดอยากสิมาขับรถนั่งเล่นแหน่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ไฟแดงก็สิเริ่มติดแหน่ไปเรื่อยๆ รถก็หลายเด้หมู่เจ้าช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขากำลังจะเลิกงานนะคะ แต่ฝั่งที่เราจะไปนี่รถจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าแอนออกจากในเมืองมาแล้ว เลือกเส้นรอบเมืองค่ะหมู่เจ้าค่ะ เฮาก็สิไปเรื่อยๆ นะคะ ให้ดูเบิ่งว่าท้องฟ้าเพิ่นเปิดขนาดไหน อยากไปเก็บเห็ดแท้เด้อค่ะ บรรยากาศนี่ยั่วเยี้ย บรรยากาศนี่แบบยั่วเย้า อยากให้เฮาไปเก็บเห็ดนะแม่หมู่เจ้า แต่ว่ากะไม่มีเพื่อนไปเข้าป่าหาเห็ด ก็เลยมาขับรถเล่นไปเรื่อยๆ เนาะ ว่าสิไปกินตำบักหุ่งกับหมู่หมู่เจ้า แต่ว่าจักเขาสิอยู่รึบ่อยู่ เขาบ่อยู่เฮาก็สิไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ฮอดไสก็สิว่ากันไปตามเรื่องตามราวหั้นล่ะ ก็สิพาหมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งรถหลายๆ ไปเบิ่งหมู่เจ้า รถก็หลายแท้เด้ ข้อยก็ขับรถมาผู้เดียวข้อย ขับมาเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ รถติดรถจอดก็สิไปอยู่จั่งซี้แหม วันนี้นี่อากาศดีมากมายเลยนะคะหมู่เจ้าคะ แต่ก็สิเป็นจั่งใดล่ะ ดีก็ว่าตามดีเนาะ มันก็ดีเท่าที่ดีได้นะ <laughs> มื้อนี้นี่เป็นมื้อที่อากาศดีที่สุดนะคะ แล้วพรุ่งนี้นี่เบิ่งอยู่ในอัน อิหยังเกาะ อัน GPS อยู่ในอัน Siri ก็บอกว่าฝนสิตกค่ะ รถก็หลายหลายเด้หมู่เจ้า คนก็ข้ามทาง จักหมาจักคนข้ามทางนี่ เฮาต้องจอดให้เขาข้ามก่อนเด้อค่ะ ที่นี่นี่ เฮาขับรถอยู่ประเทศนอกนี่ ทางม้าลายนี่ ทางคนข้ามนี่ สิต้องจอดให้เขาไปเด้หมู่เจ้า บ่แม่นว่าเฮาสิไปปึดๆ ก่อนเขาเด้ ถ้าเห็นคนนี่จะข้ามเราต้องหยุดนะคะ เบิ่งค่ะบรรยากาศ โอ้ย ยอมรับว่าดีคักอีหลีค่ะหมู่เจ้าค่ะ ดีคักดีแน่ ดีจนว่าแบบ โอ้โห แบบบ่มีคำบรรยายนะคะ การขับรถที่ต่างประเทศนี่ เฮาต้องเคารพกฎจราจรคักแท้เด้หมู่เจ้า เชื่อไหมว่าแอนไปขับรถที่เมืองไทยน่ะ แอนกลัวมากนะคะ เพราะว่าหยัง แอนมองว่าตัวเรานี่ขับแบบระมัดระวัง แต่ว่าเวลาเด็กเขาขับออกมานี่ เขาสิขับแบบว่าเหมือนกับเร็ว เฮาก็เคยชินกับว่าเฮาขับรถไม่ บ่เร็วแล้วก็บ่ซิ่งจั่งซี้แหมค่ะหมู่เจ้า แอนจะขับรถแบบสิค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ แบบว่าเคารพกฎจราจรมากเลย ประเทศนอกนี่ ถ้าดื่มนิดนึงนี่จะไม่จับไม่แตะพวงมาลัยเลยเด้อค่ะเด้อ อุบัติเหตุทางจราจรของเขาถึงจะน้อยมากนะคะ จะไม่เหมือนบ้านเรา เอาตรงๆ แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮานี่ จราจรนี่ เฮาสิยิ่งระวังเท่าใดนี่ เหมือน โอ๊ย มันอธิบายยากเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่านั่นล่ะ อยู่ประเทศนอกนี่ เพิ่นสิแบบว่าเมาไม่ขับจั่งซี้เลย จั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็จะเคารพจราจรมากๆ ค่ะหมู่เจ้า สิบ่ได้แบบว่าเหมือนบ้านเราเด้ บ้านเฮานี่ก็ค่อนข้างที่สิน่ากลัวแหน่ ขับรถจากเมืองนอกแล้วไปขับอยู่บ้านเฮานี่ แอนกลัวมาก มาก มาก มากของมากๆ เลยค่ะ กลัวเหมือนกับว่า บ่แม่นกลัวว่าสิไปชนเขาเด้ เพราะว่าในฐานะที่เราขับรถนี่ เฮาระวังอยู่แล้ว แต่กลัวที่เขาสิมาชนเฮาน่ะแหมค่ะหมู่เจ้าค่ะ ย้านหลายอย่างแบบ แต่ก็ขับนะ เพราะว่าคันบ่ขับก็บ่มีผู้ใดขับให้ใช้จั่งซี้เนาะ เพราะว่าเราต้องไป เราต้องเที่ยวจั่งซี้นะ เราอยากไป เข้ามาอยู่ในหม่องนี้นี่ เพื่อนๆ รถก็ติดคักแท้เด้ ทางเขากำลังเฮ็ดใหม่นำ แต่ว่ามันได้เข้ามาแล้วมันออกบ่ได้เด้หมู่เจ้า มันต้องไปให้มันสุดสายแล้วมันถึงจะกลับรถได้นะแหมค่ะ มาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อว่าบรรยากาศการที่เฮาขับเข้าบุเข้าไปในดงในป่านี่สิเป็นจั่งใด <laughs> บ่แม่นดงป่าเก็บเห็ดเด้อค่ะ ดงป่าจราจร เพิ่นกำลังเฮ็ดหนทาง เพิ่นกำลังก่อสร้าง เพิ่นกำลังนู่นกำลังนี่ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เฮาก็สิขับนำก้นรถใหญ่ไปเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะหมู่เจ้า บ่แม่นค่ำไสนอนหั้นเด้อค่ะ ขับไปนำเพิ่น เพิ่นพาจอด เฮาก็สิจอดเบิ่ง ที่รถจอดกลางถนนน่ะไม่ใช่อะไรนะคะ เพิ่นจอดแบบว่าให้รู้ว่าเขาซ่อมถนนเลนนั้นน่ะแหมค่ะ เฮาไปได้เลนเดียวนี่ค่ะ เฮาไปได้เลนเดียว เฮาก็ต้องระมัดระวังกันเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ แบบว่าระวังเขาระวังเราจั่งซี้ แบบอย่าไปซิ่งนะแหมค่ะ อย่าไปซิ่งอะไรมากมายจั่งซี้ เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไปจั่งซี้ล่ะ เขาบอกให้ขับ 30 เฮาก็ต้องขับ 30 เด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ จักรยานมันก็สิขี่อยู่เบิดหม่องของเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะ ช่วงนี้มันสิเป็นช่วงกับว่าคนเลิกงานด้วย มันก็เลยสิเฮ็ดให้ถนนแบบว่ารถเมล์ รถไฟ แล้วก็พวกรถเขาเอิ้นอิหยังน้อ รถสปอร์วางน่ะแหมหมู่เจ้า คนขึ้นก็สิค่อนข้างที่สิเยอะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ รถนี่สิค่อยค่อยไปทีละนิด แต่ถ้าถนนหนทางมันเปิดสองเลนน่ะ เฮาก็สิไปแบบไม่ต้องได้รออย่างนี้น่ะแหมค่ะ เพราะว่ารถบัสนี่ สมมุติว่าเพิ่นสิปล่อยคนลง สมมุติว่าคนสิขึ้น สมมุติว่ากว่าเขาจะเสร็จน่ะค่ะ เฮาต้องทำเวลาน่ะค่ะหมู่เจ้าค่ะ นั่น เพิ่นก็ค่อยตะลอดตะลอดไป เฮาก็ค่อยตะลอดตะลอดนำเพิ่นจั่งซั้นล่ะค่ะ เฮาก็ไป ไปจั่งซั้น เบิ่งคนค่ะ คนมื้อนี้นี่ก็บ่ได้ถือว่าหลายเด้ ก็ธรรมดา ขนาดบ่หลายเด้ค่ะ ขนาดบ่หลายเด้นี่ ก็ถือว่าน่าเบิ่งอยู่นั่นล่ะไป นี่จอดอีกแล้ว ไฟหยังอีกนี่ อันนี้ไฟแดงเด้นี่ ไฟแดงอีกแล้ว บ่ได้รับคนขึ้นกลางทางเด้นี่ ไฟแดง ไฟแดง หมู่เจ้า จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใด จั่งแม่นไฟแดงหลายพู้นเด้ <laughs> เพราะว่าเจ้าของฟ้าวติ แม่นบ่ล่ะ เจ้าของฟ้าวแม่นบ่ล่ะ ก็เลยว่าไฟแดงเพิ่นหลายว่าติ เฮ้ย ฟ้าวแล้วก็เว้านั่นเว้านี่ เฮ็ดหนทางคือกันเด้หมู่เจ้ากับบ้านเฮา แต่ว่าเฮ็ดแล้วเร็วกว่าบ้านเฮาอยู่ บ่เฮ็ดโดน ข้อยก็สิไปนำดากรถเมล์ฟืดปืดจั่งซี้ล่ะ ดีมีรถใหญ่เปิดทางให้ข้อย ข้อยบ่ต้องไปหาเปิดทางเอาเอง ก็ไปนำรถเมล์อย่างเดียวข้อย ข้อยก็สิไปเรื่อยๆ ปานรถขายโอ่งจั่งซี้ล่ะหมู่เจ้า ไปฮอดไสข้อยก็สิไปฮอดหั้น แต่ว่าข้อยคิดว่าข้อยสิงอทางหน้านี่ล่ะ สิงอทางหน้า เพราะว่าข้อยสิเข้าไปหาหมู่ข้อยซะก่อน เข้าไปเฮ็ดธุระข้อยปะปังแล้ว ข้อยจั่งสิไปซื้อบักหุ่งไปตำต่อน่ะแหมหมู่เจ้า ว่าสิไปตำบักหุ่งกินเด้อันนี้ ไปตำบักหุ่งแซ่บๆ นัวๆ กิน แต่ว่าจักว่าหมู่สิอยู่เฮือนหรือบ่อยู่ เฮาก็สิงอไปนั่นไปนี่ซะก่อนเนาะ เพราะว่าอีกเวลาอยู่ มีเวลาอยู่จักหน่อยหนึ่ง เขาเฮ็ดงาน งานเขาบ่ทันได้เลิก ข้อยก็สิขับรถมาเอาเขานำ แล้วก็สิเลยไปซื้อบักหุ่งไปตำกินนำกันหมู่เจ้า ข้อยก็สิงอไปตามเรื่องของข้อยนี่ล่ะ พุ้นเบิ่ง ไปไป โอ้ย รถบ่มี ดีคักเบิ่งแหน่ ไปนำทางนี่ล่ะ รถบ่มี ข้อยก็สิไปจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าข้อยสิงอมาถ่าเอาหมู่ข้อยนำหั้นนะ หมู่ข้อยสิไปนำข้อย ไป เฮาสิมีหมู่ร่วมเดินทางนำ เฮาสิไปหาบักหุ่งไปตำบักหุ่งบักหอยไปตำกินแหน่จักหน่อยนั่นล่ะหมู่เจ้า ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนั่นล่ะ ไป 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 ไปหาหม่องจอด มาหา จอดแม่ จอดแม่ เพิ่นมา จอดให้เพิ่น นั่น เห็นบ่ คันเฮาเห็นทางม้าลาย คันคนสิข้าม เฮาต้องจอดเด้หมู่เจ้า บ่แม่นว่าเฮาสิบุกป่าฝ่าดงไปเด้ เฮาต้องให้จราจรนี่ คนข้ามทางม้าลายนี่ต้องไปก่อนเด้ บ่แม่นบ้านเฮาว่า อู้ย เพิ่นยังอีกอยู่ไกลอยู่ กูไปเลย บ่ได้จั่งซั้น บ่ได้เด็ดขาดค่ะ บ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องเคารพเขานะคะ พุ้น รถก็ออกมา ข้อยก็สิหาหม่องจอดที่บาดนี้ ข้อยสิไปจอดหม่องนี้หมู่เจ้า สิไปจอดหม่องใกล้ๆ หม่องที่ข้อยสิไปจ่ายเงินดอก เพราะว่าข้อยบ่มีแอปในโทรศัพท์ โดนๆ ข้อยจั่งเข้ามาในเมืองเทื่อหนึ่ง ข้อยเลยบ่ได้โหลดแอปใส่โทรศัพท์ไว้ ข้อยว่ามันกินพื้นที่โทรศัพท์ข้อย เอาจอด จอด จอด จอดไว้นี่ละ แล้วก็สิย่างไปซื้อบัตรซั้นตั๊วเนาะ บ่ได้จอดฟรีคือบ้านเฮาเด้หมู่เจ้า จอดรถ เว้าแล้วข้อยก็สิไปซื้อบัตรเด้อหมู่เจ้าเอ้ย บาดทีนี้